ตอนทะเลชุบศร
แปลงร่างเป็นหมีใหญ่ณบัดนี้
ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จะเป็นใครใครใช้เจ้ามา
<laughs> ข้าชมพูวราชวานอนแห่งกองทัพของพระรามไงล่ะ
น้อยกล้ามาทำลายพิธีของข้าเหรอตายซะ
เนี่ยเจ้าเอ๋ยจ้างก็ไม่โดนฮ่าฮ่าฮ่
เจ็บใจนัก ถึงแม้จะไม่ครบกำหนดพิธีศรนาคบาศก็มีฤทธิ์ร้ายกาจพอแล้ว
หน้ากรุงลงกา
อ้าววิรุณมุกมาตั้งทัพอยู่หน้าเมืองทำไมกันเหรอเนี่ย
ข้ามาขัดตาทัพรอให้ท่านกลับมาน่ะ
ดีงั้นเจ้าไปกับข้า จัดการพวกกองทัพของพระรามให้สิ้นซาก บัดนี้อินทรชิตได้ยกทัพมาท้ารบแล้วพะยะค่ะ
ศรนาคบาศทำพิธีไม่สำเร็จคงมีฤทธิ์ไม่ร้ายแรงนักข้าจึงอยากให้น้องรักออกไปรบในครั้งนี้
ได้พะยะค่ะ
คราวนี้เจ้ารักต้องเสร็จข้าแน่วิรุณมุกเจ้านำทัพหน้าบุกตะลุยไปก่อนถ้าจะร่ายคาถาปลุกเสกศรสักพัก
พระเจ้าข้า บุก
ขืนปล่อยไว้อย่างนี้ต้องแย่แน่ๆ โอ้ จงกลายเป็นตาข่ายเพชร
แค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก พวกมันแข็งแกร่งและมีฤทธิ์เดชจนข้าเกือบเสียท่าซะแล้ว
อย่างนั้นนะอย่างนี้เขาต้องใช้ศรนาคบาศซะแล้วศรนาคบาศจงสำแดงฤทธิเดชณบัดนี้
ฮะนี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้แย่แล้วพระลักษณ์หนุมานและองคตเสียท่าแก่ศรนาคบาศเห็นทีจะไม่ได้การเพ่นก่อนดีกว่า
ฝนทำท่าจะตกแล้วกลับเข้าเมืองก่อนดีกว่า
อะไรนะน้องรักและเหล่าทหารถูกศรนาคบาศทำร้ายอาการสาหัสอยู่กลางสนามรบเหรอ
ขณะนี้พิษนาคที่พ่นใส่กำลังออกฤทธิ์หากแก้ไขช้ากว่านี้คงสิ้นชีพกันหมดพะยะค่ะมีเพียงพญาสุบรรณจอมครุฑของพระนารายณ์ซึ่งอยู่วิมานฉิมพลีเท่านั้นที่จะกำจัดนาคและคลายพิษได้หมดสิ้นพะยะค่ะ
แล้วข้าจะต้องทำยังไงบ้างล่ะ
ขอให้พระองค์แผลงศรพายวาดเรียกพญาสุบรรณมาเถิดพะยะค่ะ
เมื่อพญาสุบรรณเจ้าแห่งครุฑเห็นศรนี้จงรับรู้ด้วยญาณพิเศษว่าข้าต้องการให้มาช่วยโดยด่วนเถิด
ศรพุ่งลงไปที่วิมานฉิมพลีที่อาศัยของพญาครุฑนั่นเอง
ฮะพระรามเรียกขอความช่วยเหลือ หน่อยจนหน้ากระจอก
เฮ้ยเฮ้ยหนีแล้วพญาสุบรรณมา
เย้ย
พญาสุบรรณจึงสูดพิษของนาคจากพระรักษ์และทหารวานรออกมาคายลงในคนโทและปิดผนึกไว้ อึ๊บ โอ้ยมันซัดสปวดตัวไปหมดเลย
วะผมมันแก้พิษของศรนาคบาศได้อีกแล้วล่ะเนี่ยเจ็บใจจริงๆ
ต้องเป็นไอ้พิเภกแน่ๆที่บอกวิธีแก้พิษ
ข้าจะมีศรพรหมาสจะไปทำพิธีชุบศรที่ริมทะเลสีทันดรเป็นเวลา3 วันเพื่อเพิ่มฤทธานุภาพให้ศรยิ่งขึ้น โอมพรหมาส สาตราวายะโอม
ทศกัณฐ์สั่งให้ทหารเอกกำปั่นออกสู่สนามรบทันที
ข้ามัน
ฝ่ายพระรามจึงแต่งตั้งให้พระลักษณ์ออกไปเป็นแม่ทัพสู้รบกับกองทัพของกำปั่น
เจ้าคือหนุมานที่มีฝีมือเลื่องชื่ออย่างนั้นเหรอ
อ่ะใช่แล้วข้านี่แหละหนุมานแน่แท้100% ได้สู้กับข้านับเป็นบุญของเจ้านัก
อาจารย์
ยาก
ตะปะไอ้จอตา
เฮ้ยจ้า
อุจจะยอดไว้
ตายไปเถอะ กำปั่นถูกหนุมานสังหารทำให้ทหารยักษ์พากันหนีกลับกรุงลงกากองทัพของพระรักษ์จึงได้รับชัยไปในครั้งนี้
อะไรนะเจ้ากำปั่นถูกหนุมานฆ่าตายแล้วขืนเป็นอย่างนี้พวกมันอาจจะยกกำลังพลบุกโจมตีเมืองเราในเวลาอันใกล้แน่ๆเฮ้เสนาไปแจ้งข่าวการตายนี่ให้อินทรชิตทราบจะได้กลับมาคิดวิธีหาทางแก้ไขได้ทัน
นั่นไงท่านอินทรชิตอยู่นั่นไง ท่านอินทรชิตพญาทศกัณฐ์ให้มาแจ้งว่าท่านกำปั่นได้เสียชีวิตแล้วพระเจ้าค่ะ
ปะโถ่เว้ยข้าบอกแล้วไงว่าไม่ให้นำข่าวการตายมาบอกระหว่างทำพิธีนี่ถ้าไม่ใช่คำสั่งของท่านพ่อแล้วก็จะฆ่าพวกเจ้าให้หมดเลยฮะกำลังจะทำพิธีครบ3 วันอยู่แล้วเชียว แต่ก็ไม่เป็นไรพวกเจ้าจงนำเลือดของโคดำและแพะดำใส่พานทองมาให้ข้าทำพิธีแก้เดี๋ยวนี้ ดีมากโอมศรพรหมาสจงสำแดงเดชณบัดนี้